สตาร์ครับสวัสดีครับปลาแซบครับ
สามารถจาก
แซบสุภชัย
ก็ให้เดียว
เอาไอเชิญชวนแฟนมาเที่ยวงานมือแรกนะ
อ่ะ
เชิญชวนแฟนมา
มามาพี่น้องงานหัวมันใหญ่บ้านปลื้มพัฒนา ตอนนี้เวทีใกล้สิแล้วแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแต่ขึ้นฉากขึ้นไฟ ม่วนแท้มาแรงจวดแท้
เรื่องจำเป็นของงาน ปัจจัยหลักของงานคือความสงบเรียบร้อย ถ้าพี่น้องผู้ใด ผู้ใดที่มาก่อความสงบมามาสร้างความ บ่สงบเรียบร้อย
ท่านนะครับผู้ที่เอารถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งนะครับอยู่ตรงข้ามประสุมประตูทิศตะวันตกนะครับขวามือนะครับให้นำรถออกไปเพราะรถทุกขาเข้ามาแล้วเพิ่นจะจอดมองหันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ ทิศตะวันออกนะครับทางเข้าหน้าวัดนะครับ ที่สายมือ มอเตอร์ไซค์กับรถนะครับให้นำออกไปจอดมองอื่นนะครับเพราะว่ารถทุกขา
ครับวันนี้หมอลำประถมบันเทิงศิลป์งานมันบุญหัวใหญ่บ้านปลื้มนะครับ ขณะนี้กำลังตั้งเวที
ทางสาธารณสุขอะไรเพิ่นเขาเวทอยู่นี่
แต่ ที่เสร็จก่อนก็คือเต็นท์นะครับ
ครับจะมี
ชาวบ้านมากลางเสือกลางเต็นท์นะครับเวทียังไม่เสร็จนะครับ
รับเหมา ทุกอย่างมันตึม
วันนี้เชิญนะครับ
สามารถใส่บริการได้
บุญมันหัวใหญ่วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย
ส่วนของ คนเรือนเพิ่นก็ออกกันเห็นว่าบาทเฮาจัด
ตอนนี้กำลัง
สามมือสามคืน
ตั้งเวที
จัดอย่างไงที่นานี่อาจจะเป็นหามือไว้จักพี่น้อง เบิ่งแล้วหัวแรงสภาพร่วม ครับฝาก
ทีมงาน lighting กำลังจะเข้า
ขายนะครับ ที่ผมก็ประจำก็คือเรื่องขวดนะครับขวด
เมื่อเวทีเสร็จก็จะเป็น ไฟฉาก
ก็จะเป็นเพราะว่าเขาห้าม ห้ามขายแอร์
นี่ครับเสือสาดเต็มหมดเลยนะครับ เต็มเบิดครับสาด
พี่น้องที่มาหามาขาย
ทีม lighting กำลังจะเตรียมการนะครับไฟประดับ ครับไฟ ครับ ปีนี้ใส่บริการ ไฟจากสร้างไหนครับ
ไฟเขียบอกสร้างน้อย
สร้างน้อยอ่า สร้างน้อยติดตั้งนะครับความสวยงามเนี่ยเห็น ครับ ครับ อ่าเนี่ยครับมาตรฐานนะครับปีนี้ปฐม เวทีใหญ่มากๆนะครับสวยงามครับ อลังการมากนะครับ ผลงานนานนาเวทีเต็มร้อยนะครับ
ไฟก็สวย
ครับ อ่ะ ฟังจากหัวหน้าสร้างผู้ ไฟครับ
ไฟก็สวยปีนี้สุดยอดเลย
ครับ
มาเบิ้งมาเบิ้งเอาเลยมาแรง
ครับ
ครับ
พอดาบสอจัดเต็ม
ครับพศจัดเต็มพศไม่อยู่จัดเต็ม
เออโอเคครับ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ของปฐมนะครับ นะครับก็ เป็นการทุนแรกนะครับชัยเค้นยก นะครับ stage นะครับตัวเนี้ยแผ่นพื้นเวที
อ่าอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรเป็นมีดเป็นอุปกรณ์อ่าสอบ
นิดเดียวครับแหมฝีมือฝีมือ ครับ
ไขควงเป็นอย่างอ่าสำหรับการเข้าหาหามาจำหน่ายในงานนะครับ
ฝีมือ การขับเค้น
ขอบคุณทาง
ครับ
สุรศักดิ์เป็นทั่วนะครับเป็นร่วมสนับ
ทางหลังเข้าไปได้ปะ
หนึ่งพันบาทนะครับซอยบุญบันปืนพัฒนาของเรา
บอกกล้าขึ้นไป ครับ ครับ เบิ่งนะครับ
ครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องที่นำรถไปจอดข้างโดมนะครับผมก็เน้นย้ำที่สุดว่าเพื่อการจราจรนะครับ
ติดตั้ง
ตอนค่ำมาจะหน่อยจราจรจะรู้สึกว่าติดขัดในส่วนของ รถหกล้อขึ้นไปมาจาก
พอดีครับมาเจอพ่อใหญ่
บันเทพให้เลี้ยวซ้ายนะครับฟังโบแกน
ซุปเปอร์สตาร์ครับสวัสดีครับปลาแซบครับ
เขาจะมีทางเลี่ยงอยู่นะครับพอมาจากนนทวัฒน์
แซบสุภชัย
ก็ให้เลี้ยวขวานะ
เออ
เอา
ครับเขามีป้ายบอกอยู่แล้ว
ไอเชิญชวนแฟนมาเที่ยวงานมือแรกนะ
อ่ะ
เชิญชวนแฟนมาเบิ่ง
มามาพี่น้องงานหัวมันใหญ่บ้านปลื้มพัฒนา ตอนนี้เวทีใกล้สิแล้วแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
เหลือแต่ขึ้นฉากขึ้นไฟ อ่าม่วนแท้มาแรงจวดแท้
แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งครับ
เห็นแบบไหน
ตอนนี้เวทีบ่แล้วแต่ว่าไอ้หน้าเวทีแล้วเบิดแล้วปูสาดปูเสือ
สาด สาดสาดเต็ม
ครับ
ครับสาดเต็มเบิด
ฝากนะครับฝากทุกร้านค้านะครับ
แมน
ครับ
มันเป็นประจำของบ้านปลื้มอยู่แล้วละ
ของเขานะครับเพราะว่าเขาบริญาตให้จำหน่าย
ครับ
กระเจ้ามัก
ในสถานที่ราชการนะครับพี่น้อง
ครับ นี่คือซุปเปอร์สตาร์นะครับ ทีมงานตลกอันดับหนึ่งของประเทศไทยอันดับหนึ่งของปฐมครับพ่อใหญ่แซบสุภชัยครับ
ก็ทำความเข้าใจนะครับผู้ ขวด แก้วทุกอย่างนะครับ
เออเออเออ
เอาติดตามฝากติดตามช่องไหนของพ่อใหญ่แซบ
เข้ามาใน บริเวณงานนะครับ เพราะว่า
แซบ แซบ
เพื่อความปลอดภัย
แซบซกเล็ก
แซบแซบซกเล็ก
ผู้มาเที่ยวผู้ว่า
แฟนเพจ
อยู่ในงานกันนะครับก็เลยเป็นห่วง
แฟนเพจโอเคครับเข้าไปกดติดตามนะได้นะครับ
ทางกรรมการเข้าใจเป็นห่วงนะ
ติดตามได้
แซบ
ครับ
เออ
สุภชัยซกเล็กนะครับแซบซกเล็กครับโอเคครับขอบคุณครับ
เออ ครับผม
อ่าที่ติดงานติดตั้งนะครับ อ่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับของเวทีนะครับอีก บ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ไฟก็เริ่มขึ้นแล้ว ของปฐมเนี่ยจะมีรถเครนนะครับเป็น เครื่องทุ่นแรงในการยกเหล็กยกคานไฟยกเวทีนะครับ เบื้องหลังนะครับเบื้องหน้านะครับเนี่ยคือศาสตร์เสือ เข้าไปติดตามได้นะครับ จัดประจำทุกปีนะครับช่วงบุญเดือนสามนะครับของหมอลำปฐม แซบแซบอ่ะ เมื่อแรงมวลจวดจาดฟาดบึ้ม ลุยเฮา ส่วนการรักษาความปลอดภัยด้านหน้าเวทีคณะกรรมการก็จะมีแผงเหล็กกันทั้งสองฝ่ายนะครับ กั้นไว้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยมือนี้เป็นรอยนายนะครับ หมอลำปฐมนาห้านปฐมสดๆนะครับ ตอนนี้ นะครับ ที่ งานบุญมันหัวใหญ่บ้านปลื้มนะครับตำบลโคกมะม่วงอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จัดเป็นประจำทุกปี เพื่อศาสตร์พี่น้องแน่นอนนะครับ เป็นการจัดประกวดมันหัวใหญ่และวันเกษตรกรของพี่น้อง อำเภอปะคำนะครับ จัดทุกปี โดยคณะกรรมการเจ็ดหมู่บ้าน ครับ ท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่องชาคริตบุญเลี้ยงนะครับ พบกันนะครับเดี๋ยวจะถ่าย ช่วงการแสดงให้พี่น้องไป รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับมาติดตามขอบคุณครับ